ฮัลโหลสบายดีช่วงนี้แอด่างหายจากการทักใหม่ผมมาดีแอดไเครื่องต่างๆวันนี้แอดก็ได้มาเก็บดอกไม้ดอกหญ้าเอาไปเหตุงานลิซินเป็นดอกหญ้าแถวบ้านว่าจะเป็นดอกแบบไดเขาก็เก็บออกหมดเลยแอดมักที่สุดเป็นดอก่วงซ้างพอดีช่วงนี้แนละดูฝนดอกไม้ขึ้นหลายเลยมีหลายชนิดแหงแต่แอดบอกหัวซือ้อ อันนี้แม่แอจะเก็บอยู่ตาฟังแคมของฝนกําลังตกพอดีเลยทุกคนดอกพักตบก็มีสีงามแ้งเปง็นสีม่วงข้างงพักตบก็จะมีดอกไม้หลายแบบเลยยางมะลาทางกะเห็นดอกไม้อีกแล้วทุกคนล้องสังเกตดอกไม้อ้อมเต๋อมเดอมีได้ดอกงามๆเลยเอามาเลี้ยงจัดใส่จอกเดรน้อยแบบนี้แห้งหน้าหักเลยทุกคน ฟิลคือห้านขายดอกไม้จิ๋วเลยมีหลายสีสันแหง้งมีทั้งสีแดงสีม่วงสีบวัวลายทนสีกันไปดอกที่แอดเก็บเท่าไหร่จะเป็นดอกไม้น้อยๆเพื่อเอามาเห็นดอกไม้จิว๋วใส่เรซิน ใส่มาดอกไม้เป็นบึงได้พอเบื่อเลยงามหน้าฮักแหงเอ็ดบึงแล้วบึงอีกจากนั้นเอ็กก็จะเอามาเซใส,สซิลิก้าสายเสนยโอบแหงดอกไม้ได้แต่เอก็กบ่ได้มีความผู้ด้านมีหลายปอใดในการอบสายแต่ก็พอเป็นคนใจหอนเลยไปเฝ้าอพออยากได้มาใส้ไวไวธรรมดาจะต้อง เซนดอกไม้หแห้งๆแต่ว่าแอดฟาสไซแล้วก็สีสู้ก็หมดพอดีสีสู้ก็เลยอาจจะเปียกๆในเธอส,สำหรับคนที่อยากเหตตาแมนแนะนำให้เซตดอกไม้หแห้งๆแ,แ,แล้วจึงใส่กับสายปะไว้ก็จะได้เป็นแห้งๆแ,แบบนี้เลยดอกไม้ก็จะแห้งๆออกมาเป็นแบบนี้ดอกไม้ก็จะอาจจะหดน้อยลงแล้วก็สีอาจจะเปลี่ยนเป็นในเธอ แล้วแต่สนิดดอกอันนี้ก็กะบ่ได้คือกันว่าตัวแต่จะเป็นแบบใดคือดอกแดงๆนี้ให้มันเป็นสีแดงวัดเซซายแล้วนะหดเหลือเนยๆแล้วก็สีอาจจะออกค้ำๆออกเป็นแดงกำกำเกือบดำด,ำด้วยซ้ำไปแต่ก็หน้าฮักดีโอเคเลยส่วนอันนี้เป็นดอกเข็มบอฮู้ซื้อกันว่าดอกเข็มยังไงวะ งามเพงงามสุดๆเลยเป็นสายพันธุ์พิเศษของเพิ่นไปเก็บมาได้ใส่กัดลืมขึ้นกันตัวนี้เป็นดอกสีขาวเซอออกมาแล้วเหี่ยวเลยดอกสีม่วงนี่โอเคเลยเซอมาแล้วสีสันยังงามตัวนี้เป็นดอกงวงซ่างเซอออกมาแล้วก็จะน้อยน้อยน้อยจนต้องแบบใสกล้องทองเลยนี่จะได้ประมาณนี้เลย เขาก็มีจี้ประดับแต่ว่าตอนเฮจี้เขาลืมเอาใส่มาใส่แต่ว่าเขามีหอยเป็นเปลือกหอยของเทนะใ mm hmm. ัยสมเจกัสสามารถสร้งยูฮันเขาได้ด้วยว่าจะเป็นอุปกรณ์เฮดเลซินเปลือกหอยและ,ะสีผสมจี้เครื่องประดับอะไรทําไมต่างๆงานทั้งท่านเขามีจำนายอยู่ประเทศลาวนะทรงทุกแข่งทั่วประเทศเลยวิธีการผสมเรซินกับเคือบตาส่วน เอส1หนึ่แต่ว่าัตาส่วน3ต่อหนึ่งนั่นเองคนให้เข้ากันดีละเอียดก็จะแข็งไว้ขึ้นและท่าไหร่ก็จะปะไว้3หาสีสมงหรือว่าจะปะไว้ขำคืนก็ดีขึ้นกันอันนี้แอดจะใส้ผงหมุกมาผสมใส่กับรีซิ้นตัวนี้แอดจะเห็ุเป็นทะเลนะพยายามเหตุเป็นทะเลเลยแอดกับโบซํำนั้นปันไหนพราะว่า ดนทุนได้มาลองเห็ดเรซินเธอหนึ่งคุ้นไปเรื่อยๆจนก็่าจะเข้ากันดีแล้วก็ตกแต่งได้ตามใจมักเลยอันนี้เอดก็จะใส่เปลือกหอยลงไปเป็นเปลือกหอยน้อยๆแบบนี้ยื่นเขาก็มีขายนะหรือว่าจะเอาก้อนหินสีซ้ายอย่างมาประดับประดาก็ได้อันนี้มีดอกไม้นิดนึงแล้วก็มีเน้า วัดกนดนที่ใส้มาอยูมายะแหงแล้วก่อที่สำคัญก็คือต้องมีแม่พิมพ์นะทุกคนหาแม่พิมพ์ที่แข็งแหงทนทานและอันนี้ก็คือจะเหตุเป็นเป็นงานพญายนาะคอันนี้แอดลินทั้งวันทั้งคืนเลยทุกคนลินตั้งแต่เร้าจนฮอดคำวันนี้เราจะเห็ุเป็นงานโมเดิล แบบจำลองพวกต้นไม้ปลอมอยาปลอมทั้ง้านเขาก็มีจํำนายนะสนใจก็สามารถสั่งได้เด้ออันนี้เขาใส่เก่าละเทคาแล้วก่อใส่ดินปั้นเป็นพญานะคเราจะเหตุเป็นเมืองบาดาลวนอันนี้เป็นของแอดในพาร์ทกลางคืนแอดออกไม่พิมพ์มาต่อ พอเศร้ามามันก็จะแข็งแล้วก็เงางามแบบนี้มันยังเป็นคือน้ำอย่เลยเป็นบอดแต่ความจริงมันแข็งแล้วนะมันจะเป็นน้ำเดือมแบบนี้เลยนี่ที่เครื่องประดับก็มีเด้อต้องใส่สกอตเรซินมันจึงจะเมลหยออกมาอันนี้เอามือจีเบิงก็คือแข็งแล้วถึงแม้มันจะเบิงลักษณะเป็นคือน้ำ พวกใบไ,ไม้ที่แอดเอาใส่ก็งเข่งเขียวงามอยู่เลยพราะประดบประดาไปมั้วเลยโบหูจะตกแตง่งได้ดีใส่มั้วไปเลยได้กะโอเคเป็นของทีละลึกเห็ดเป็นจี้พวงกระเจต่างๆตัวนี้กับใบไ,ไม้กับใบไม้แห้งอดอกไม้แห้ง <c oughs> ตอนนี้เราจะใส่เรซินถอลงในปอกเพื่อเห็ดเป็นพื้นน้ำมีพญานาคอยู่ทั้งรุมน้ำ เขาอาะจะถอ,อกลงปะไว้หนึ่งคืนพอจึงจะมาตัดแกะออกนะแต่ว่าแอดลืมถ่ายตอนที่แบบงามงามสำเร็จแล้วแอดถ่ายแต่ตอนเริ่มเห็ดแล้วกันานแอดจะเอาไว้ไปลงในช็อตเอ้อนี่ก็จะได้เป็นพื้นน้ำงามงามแบบนี้เลยพอต้องได้ใส่ตะไบขัดนิดนึงส่วนงานของแอดแมนหลายแหง เอดได้หลายแหงส่วนหลายจะเป็นแบบตี่มทะลีพอแอดมักทะลก็จะมีแบบดอกไม้ด,ดอกหยาต่างๆใส่เติ่มเลยใครสนใจอยากเห็ุตามค่ะไปลองเห็นเบิรงได้นะสอบถามรายละเอียดทักหาแอดได้ที่เพจ